ชาวบ้านทำหนังควายขายสร้างรายได้เป็นอาหารชั้นเลิศพื้นบ้าน หก กรกฎาคม ชาวบ้านหมู่บ้านสันป่าข้างหมู่ที่ห้า ตำบลบ้านสาง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา พากันทำหนังควายแห้งแปรรูป ขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี ชาวบ้านประกอบอาชีพแปรรูปหนังควายขาย โดยจะรับซื้อหนังควายจากโรงฆ่าสัตว์ในจังหวัดพะเยา จากนั้นก็จะนำมาขึงกับไม้ให้ตึง แล้วนำไปตากแดดเพื่อไม่ให้หนังหด เพื่อเวลานำมาหั่นหรือชำแหละจะได้ง่ายและรวดเร็ว การแปรรูปหนังควายเป็นหนังแห้งและหนังสำหรับจี่ เพื่อประกอบอาหาร เป็นอาหารที่นิยมของภาคเหนือ หนังที่ใช้ในการทำแกง ยำ จะต้องทำให้แห้งสนิท เพื่อจะเก็บได้นานแรมปี จะตากแดดที่จัดประมาณ เจ็ด วัน ส่วนที่ใช้ทำหนังควายจี่ จะตากเพียง สอง วัน ก็สามารถส่งขายได้เลยหนังที่ตากแห้งแล้วจะต้องผ่านกระบวนการชำแหละเนื้อที่ติดหนังออกจากนั้นก็จะนำไปเผาไฟเพื่อกำจัดขนออกและนำไปขัดให้สะอาดและนำไปหั่นซอยด้วยมือและบรรจุใส่ถุงเพื่อส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อหรือขายผ่านทางออนไลน์ในแต่ละเดือนจะขายได้มากถึง ยี่สิบ ตัว แต่ละตัวอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถือเป็นรายได้ที่งามสามารถเลี้ยงครอบครัวมานานกว่า ยี่สิบ ปี นายศักดิ์เตชยอดกล่าวว่า ก่อนที่จะมาประกอบอาชีพทำหนังควายตากแห้ง ตนได้ทำงานก่อสร้าง รายได้ก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว จึงหันมาทำหนังควายแห้ง ซึ่งทำมาสมัยรุ่นพ่อ ปรับรูปแบบและหาช่องทางการตลาดให้มากขึ้น และตอนนี้กำลังขยายช่องทางการจำหน่ายผ่านทางออนไลน์เพราะนอกจากพะเยาแล้ว ยังจะขายไปยังจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย เพราะถือว่าเป็นอาหารเหนือที่มีรสชาติที่อร่อยเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคเหนือ และสามารถประกอบได้หลายเมนูตามที่อยากทาน สามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปี เพียงแต่นำหนังไปแช่น้ำก่อน จะประกอบอาหารหนังก็จะมีลักษณะที่นุ่มและขยายตัวน่ารับประทาน
บ่ใจ
มันก็แต่ก่อนผมก่อสร้างเนาะ
เจ้า
ทำงานก่อสร้างแล้วก็บัดเดี๋ยวนี้ ยังก่อสร้างมาก็มาทำหนังตัวนี้ ทำมาได้สาวกว่าปีละ
ซาวกว่าปีแล้วเจ้าล่ะ เราไปซื้อ อ่า เป็น เป็น เป็นหนังอันนี้จาก จากโรงฆ่าสัตว์
จากของค่าสัตว์เป็นกิโลขั้นตอนก็คือข้างแรกเนาะเอามาแจะเตื้อออก หนังนำมาล่างล่างล่างเลือดแจะเตื้อออก แล้วก็เอาไปตากแดด ตากแดดแห้ง แล้วก็มาซอยเผา มันจะมีการเผา เขาคัดเขาเกี่ยงคัด คัดแล้วก็หนังซับ อันหนึ่งมันก็อยู่ประมาณพันห้า ก็มาอยู่ตามฤดูกาลเนาะ
ปณวิทย์อยู่ดีภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง รายงาน